สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้หาอะไรเย็นๆ หวานๆ ทานชื่นใจดีกว่าค่ะ วันนี้จะทำเฉาก๊วยนะคะ สูตรแอดมินก็ขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เรานำผงเฉาก๊วยใส่ลงไปในภาชนะ จากนั้นใส่น้ำอุณหภูมิห้องลงไปคน คนไปเรื่อยๆจนมันไม่เป็นก้อนนะคะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่น้ำไป สองพัน มิลลิลิตร หรือ สองพัน มิลลิลิตร จากนั้นก็นำผงเฉาก๊วยที่เราละลายแล้วเท ค่อยๆเทลงไปแล้วก็คนหม้อไปเรื่อยๆนะ อย่าวางมือนะคะ เดี๋ยวมันติดก้นแล้วมันจะไหม้ คนไปประมาณ ห้า นาทีมันก็จะเริ่มข้น มันก็จะมีฟองขึ้นมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็คนเรื่อยๆอย่าปล่อยมือค่ะ พอฟองมันขึ้นมาเยอะๆเราก็ช้อนออกแบบนี้ค่ะ ช้อนออกจนหมดก็ปิดไฟ เตรียมไปเทใส่ถาดนะคะ เตรียมถาดไว้ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเทลงไปแล้วเราก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ที่เป็นไม่สวย เราตักออกหน้ามันก็จะสวยเนียนแบบนี้ค่ะ พักไว้จนเย็นสนิทนะคะ จากนั้นเราก็มาคว่ำหน้าลง ใช้มีดคมๆตัด ให้เป็นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ พักไว้ก่อนเราจะไปทำน้ำเชื่อมนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาด มีน้ำตาลทราย มีลูกตาล มีใบเตย และมีขนุนฝอย เราก็จะหั่นขนุนให้เป็นชิ้น จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ เรานำลูกตาลออกมาแกะเปลือก จากนั้นก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ใบเตย ปล่อยให้เดือดค่ะ พอเริ่มจะเดือดเราก็ใส่ลูกตาลลงไป ปล่อยให้เดือดปุดๆ จนลูกตาลมันสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็ช้อนฟองออก
แล้วก็พักไว้ให้เย็น พอเย็นแล้วเราก็ใส่
ขนุนซอยลงไป เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ